สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ประจำวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน